สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้นะคะจะมาทำการแนะนำค่ะ การทำเอกสารรับรองวิจัยในมนุษย์นะคะ ซึ่งทุกอย่างอะค่ะเราจะดาวน์โหลดจากที่หน้าเว็บของคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ อันดับแรกนะคะ อาจารย์ไปที่ human.nu.ac.th นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หลังจาก นั้นนะคะ อาจารย์เลือกตรงหน้าเว็บไซต์ตัวใหม่นะคะ อาจารย์ ค่ะ ทางงานวิจัยอะค่ะได้ทำแนวทางการยื่นเอกสารเพื่อขอรับรอง IRB อะค่ะ เอาไว้ที่หน้าเว็บไซต์คณะมนุษย์นะคะ อันดับแรกค่ะ อาจารย์เลือกแท็บเมนูด้านบนนะคะ แล้วก็ไปที่ข้อมูล การสนับสนุนการทำวิจัยนะคะ ในนี้ค่ะเราทำข้อมูลหลาย ๆ อย่างเอาไว้ให้ค่ะ แต่ว่าส่วนที่จะเกี่ยวข้องของรอบนี้ก็คือ แนวทางการยื่นขอรับรองจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะคะ อันนี้ทำไว้สำหรับบุคลากรนิสิต ของคณะมนุษยศาสตร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้ค่ะเราจะพูดถึงกระบวนการทั้งหมดนะคะ ที่ว่าเราจะต้องทำการต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ ในหน้าแรกอะค่ะ เราจะบอกค่ะว่าแนวทางการยื่นทำวิจัยมนุษย์เนี่ยใครที่ต้องทำบ้างนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของผลงานวิจัยนะคะ ที่เก็บข้อมูลกับมนุษย์นะคะ อาจารย์ ผลงานวิจัยที่จะใช้ ยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการค่ะ ถ้ายื่นขอตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ก็ตามนะคะ ทุกโครงการต้องทำเพราะว่าตอนที่อาจารย์ใช้ยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการเนี่ย เขาจะขอเรียกดูเอกสารใบรับรองตรงนี้ค่ะ ผลงานวิจัยนะคะ ที่มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลค่ะ อันนี้ก็จะต้องขอค่ะ บางหน่วยงานเขาอาจจะไม่อนุญาตนะคะ ให้เราเก็บข้อมูลได้อย่างเช่นคณะมนุษย์เราเองนะคะคณะเราเนี่ยถ้าเกิดคนที่จะมาขอเก็บข้อมูลกับอาจารย์และนิสิตของเรา ไม่ผ่านการรับรองวิจัยในมนุษย์นะคะ เราก็จะไม่ให้ เก็บข้อมูลค่ะอาจารย์แล้วก็ บางวารสารเขาขอเรียกดูใบรับรองนะคะ ถ้าอาจารย์ส่งผลงานไป อันดับแรกเนี่ยที่เขาจะขอเรียกดูเลยค่ะ ว่ามีใบรับรองวิจัยในมนุษย์ไหม ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเขาก็จะไม่รับเอกสารค่ะ ทีนี้ค่ะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ part นี้นะคะ ในเรื่องของการยื่นขอรับรองวิจัยในมนุษย์ครั้งแรกนะคะ อาจารย์คลิก menu bar ด้านบนนะคะ อาจารย์ตัวอักษรจะค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะคะ สามารถจะขยายได้นะ ค่ะเราทำเป็น step และขั้นตอนเอาไว้ให้นะคะ อาจารย์ขั้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ความจริงเนี่ยเราต้องไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะจากเว็บไซต์วิจัยในมนุษย์ของมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งในนั้นน่ะมันจะรวมศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราทำให้เราอ่ะ อาจจะสับสนตอนที่ไปดาวน์โหลดอะค่ะ ทีเนี้ยต่อก็พยายามจับที่เป็นของมนุษยศาสตร์อะมาใส่ไว้ให้ใน Google Form ตัวนี้นะคะ อันข้อที่หนึ่งนะคะอาจารย์จะเป็นขั้นตอนของการยื่นขอวิจัยในมนุษย์ค่ะ เราจะบอกว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องจริงๆแล้วเนี่ย อันไหนที่ควรที่จะเกี่ยวข้องบ้าง วิจัยในมนุษย์อะค่ะจะแบ่งออกเป็น 4 แบบนะคะ อาจารย์คือ intervention study ค่ะอาจารย์ อันนี้จะเป็นการทดลองโดยมีมนุษย์นะคะ เป็นอาสาสมัครค่ะ ซึ่งสายมนุษยศาสตร์เราจะไม่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็แบบที่สองนะคะ non intervention study ค่ะ อันนี้ค่ะจะเกี่ยวข้องกับเรา เพราะเราจะมีการสอบสัมภาษณ์แจกแบบสอบถามนะคะ อันนี้เกี่ยวข้องแน่นอนค่ะ แล้วก็แบบที่สามนะคะ human material study นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นการใช้ตัวอย่างอย่างเช่นเลือดนะคะ ที่มีการใช้ตัวอย่างทางชีวภาพอะค่ะ ในการทำวิจัย ซึ่งอันเนี้ยก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือ secondary research ค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่มของการที่เราเอาข้อมูลที่มีการรวบรวมแล้วอะค่ะ มาทำการวิเคราะห์ค่ะ วิเคราะห์จากฐานข้อมูลหรืออาจารย์ที่ต้องการขอตำแหน่งทางวิชาการแล้วของตัวเองมั่นใจอยู่แล้วว่าวิจัยของเราไม่เกี่ยวข้องกับเอกสาร เราจะใช้ secondary research ค่ะอาจารย์ อาจารย์อยากรู้ว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนะคะ รายการด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นเอกสารทั้งหมดที่เราต้องใช้นะคะ อาจารย์ อันดับแรกค่ะเป็นบันทึกข้อความค่ะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ อาจารย์คลิกเข้าไปได้เลย พอคลิกไปปุ๊บค่ะ ดาวน์โหลดเขาออกมาค่ะ ไปที่ไฟล์นะคะ ไฟล์ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็เลือก doc ค่ะ เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็ทำการปรับแก้ไขข้อมูลค่ะ ค่ะ ปรับแก้ไขข้อมูลให้เป็นวิจัยของเรานะคะ ด้านข้างเขาจะอธิบายว่าเราควรที่จะกรอกอะไรบ้างค่ะหลังเราสามารถดูคำอธิบายข้างๆค่ะ แล้วเราก็กรอกตรงนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์ค่ะ กรอกข้อมูลชื่อหัวหน้าโครงการ ถ้าเกิดมีผู้ร่วมก็ใส่ผู้ร่วม ถ้าเกิดมีชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาก็ใส่อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ หัวหน้าภาควิชาค่ะ ชื่ออะไรคะคณบดีค่ะ ก่อนที่อาจารย์จะปริ้นนะคะ ต้องรบกวนอาจารย์มาตรงที่รีวิวนิดนึงค่ะ แล้วก็เลือกที่ no markup นะคะ ถึงจะทำการปริ้นได้ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บค่ะ เซฟไว้ในโฟลเดอร์ของตัวเองได้เลยนะคะ อาจารย์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพากลับไปเดี๋ยวนะคะ พากลับไปขอโทษทีค่ะ โอเค หน้านี้ค่ะ เดี๋ยวจะพากลับไปนะคะเมื่อกี้เราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะเอกสารที่สองที่เราต้องทำก็คือ IF 01 IF 01ที่เราต้องเกี่ยวข้องค่ะ ดูวิจัยของเราก่อน ที่เกี่ยวข้องจะเป็น non intervention กับ secondary research ถ้าเราเป็นวิจัยที่มีการสัมภาษณ์จากแบบสอบถามอาจารย์คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดอาจารย์เป็นวิจัยกับเอกสารนะคะ คลิกตรง secondary research ค่ะ เดี๋ยวจะลองคลิกให้ดูนะคะ ไปใช้วิธีการเหมือนกันเลยค่ะ เจอไฟล์ปุ๊บนะคะ การทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ไฟล์ดาวน์โหลด ค่ะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็ตัวนี้ค่ะก็จะเหมือนกับเมื่อครู่อะค่ะ ที่เขาจะมีคำอธิบายอยู่ข้างๆนะคะ ว่าเราต้องกรอกอะไรบ้างค่ะจะทำการกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิจัยของเรานะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยววิธีการกรอกอะค่ะ ตอนมีการทำเป็นคู่มือวิธีการกรอกเอาไว้ให้ค่ะ ก็ทำการเซฟลงคอมพิวเตอร์แก้ไขให้เป็นข้อมูลวิจัยของเราค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะแบบฟอร์มที่ต้องทำนะคะหนึ่งสองสองเนี่ยก็เลือกว่าจะเป็นแบบไหนแบบที่เป็น non intervention หรือแบบที่เป็น secondary research นะคะ แล้วก็สามค่ะ IF 02ค่ะ IF 02เป็นขัดแย้งทางผลประโยชน์ค่ะ ก็ใช้วิธีการดาวน์โหลดแบบเมื่อกี้เหมือนกันค่ะ อาจารย์คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะในรูปหรือตรงนี้สามารถคลิกไปได้เลยนะคะ IF 03ค่ะ IF 04นะคะ IF 05 IF 05ค่ะจะมีนิดนึงค่ะว่าเราต้องใส่ใบผ่านการอบรมวิจัยในมนุษย์เข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นหลักสูตร Human Subject Protection นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีใบผ่านการอบรมอะค่ะ ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อไปอบรมผ่านไทยมูกก่อน แล้วถึงเอาไปประกาศจากไทยมูกอะค่ะ มาใส่ในทางการทำ CV IF 05นะคะ IF 06ค่ะ แล้วก็ IF 07ขอโทษที IF แบบฟอร์มโครงการวิจัย ซึ่งอันเนี้ยค่ะ ถ้าเรามีโครงร่างวิจัย 3 บทสามารถใส่ไปได้ หรือเรายังทำไม่ถึง 3 บท แต่เรามีข้อเสนอโครงการวิจัยที่เราได้รับทุน อาจารย์สามารถใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ข้อ 9 นะคะ ก็จะเป็นแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์นะคะ ที่เราใช้เก็บข้อมูลค่ะ ส่วนอันที่ 10 ค่ะ อันนี้เราใช้จะเป็นเฉพาะเป็นกรณีของเป็นนิสิตเท่านั้นนะคะ อาจารย์ไม่ต้องส่ง นิสิตเนี่ยค่ะ จะมีออกเป็น 2 กลุ่ม นิสิตปโทปเอกปโทปเอกอะค่ะ เขาต้องผ่านการสอบ 3 บทนะคะ จะมีเอกสารซึ่งสามารถติดต่อได้ที่หน่วยบัณฑิตนะคะ ส่วนนิสิตปริญญาตรีอะค่ะ จะใช้วิธีการแคปหน้าจอจากวิชารายวิชา IED แจนคือว่ารายวิชาวิจัยที่นิสิตโรงเรียนนะคะเอาเป็นหลักฐานแทน ส่วน checklist ค่ะ ตัวนี้ค่ะไม่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวทางคณะจะทำให้ค่ะจะมีนิดนึงค่ะ ในการดาวน์โหลดเอกสารนะคะ กลุ่มอาจารย์ที่ต้องการทำเอกสารที่ไม่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นะคะไว้สำหรับขอตำแหน่งทางวิชาการ เมื่ออาจารย์โหลดแบบฟอร์ม secondary research ปุ๊บเนี่ยค่ะอาจารย์ไม่ต้องทำแบบฟอร์ม IF 03 IF 04นะคะ ก็แค่บันทึก IF 01 secondary research นะคะ IF 02ค่ะ แล้วก็ข้ามมาเป็น IF 05ได้เลย 06 ที่เหลือได้เลยนะคะ อาจารย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนมาข้างล่างนะคะ นี่ค่ะมีการระบุไว้อยู่ตรงนี้ มีนิดนึงค่ะช่วงหลังๆอะค่ะการเก็บข้อมูลวิจัยอะค่ะของเราอะจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะทีเนี้ยค่ะการเก็บข้อมูลในแบบออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นการให้ความยินยอมโดยการกระทำถ้าเกิดใครเก็บข้อมูลแบบออนไลน์นะคะ IF03 และ IF04 นะคะไม่ต้องทำแต่ว่าเราจะข้อมูลที่ควรระบุใน IF03 IF04 เนี่ยค่ะมาไว้ที่หน้าแรกของแบบฟอร์มออนไลน์แทนนะคะค่ะแล้วก็แนะนำวิจัยอะค่ะควรที่จะเลี่ยงนะคะการระบุชื่อหน่วยงานละค่ะแล้วก็ระบุชื่อผู้ให้ข้อมูลโครงการวิจัยนะคะถ้ามีความจำเป็นต้องให้เกียรติจริงๆก็สามารถใส่ได้แต่อาจจะต้องชี้แจงเหตุผลตอนที่คณะกรรมการเขาถามอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะการแสดงความยินยอมอะค่ะมันสามารถทำได้หลายแบบอะค่ะแต่ที่ ส่วนใหญ่ที่โดนกันที่เจอกันนะจะเป็นในเรื่องของการลงลายมือชื่อเพื่อยินยอมนะคะกับการ ยินยอมโดยการกระทำคือการทำแบบฟอร์มออนไลน์นะคะส่วนของหลายๆที่ที่ไปเก็บข้อมูลกับคนที่เขาไม่สามารถเขียนหนังสือได้อะค่ะจะเป็นลักษณะของการประทับลายนิ้วมือค่ะแล้วก็จะต้องมีพยานเซ็นยืนยันให้ด้วยนะคะพยานอาจจะเป็น คนที่อยู่ในช่วงที่เขาปั๊มลายนิ้วมือนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะอาจารย์ทำเอกสารเรียบร้อยปุ๊บ เดี๋ยวนิดนึงตอนแรกเมื่อกี้ต่อบอกว่าต่อจะมีแนะนำว่าการกรอกแต่ละแบบฟอร์มเป็นยังไงใช่ไหมคะอาจารย์เลื่อนไปที่เมนูด้านหลังตรงนี้ค่ะวิธีการกรอกข้อมูลของแต่ละแบบฟอร์ม ในนี้ค่ะได้ทำไว้ให้แล้วว่าในแต่ละแบบฟอร์มอะเราควรที่จะกรอกอะไรบ้างนะคะอาจารย์สามารถเปลี่ยนข้อมูลนะคะให้มาเป็นวิจัยของอาจารย์ได้เลยนะคะมีการทำไว้ให้ทุกแบบฟอร์มแล้วนะคะ บางอันก็ทำเป็นไกด์ไว้ให้แล้วว่าควรตอบแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันอาจจะถูกปรับแก้ไขได้อีกครั้งหนึ่งจากคณะกรรมการนะคะ อันนี้คือไกด์ ที่ถ้าเกิดเขียนตามนี้ไป คาดว่าจะผ่านและไม่มีปัญหานะคะ นี่คือทำไกด์ไว้ให้แล้วนะคะ ทุกแบบฟอร์ม ตัวสีแดงๆค่ะที่ทำไว้ให้แล้วนะคะ มีทุกแบบฟอร์มเลยค่ะทำไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเอกสารทุกอันต้องเป็นครั้งแรกเวอร์ชันหนึ่งของวันที่ทำเอกสารหรือวันที่ส่งเอกสารนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแนะนำว่าควรที่จะทำให้เหมือนกัน ค่ะโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไปลองเปิดดูตรงวิธีการกรอกข้อมูลในแต่ละแบบฟอร์มนะคะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปที่หน้าแรกอะค่ะหลังจากที่อาจารย์ทำเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วอะค่ะ คณะไม่อยากให้อาจารย์ปริ้นเอกสารเยอะนะคะเพราะว่าข้อมูลพวกนี้อาจารย์จะส่งไปให้มหาวิทยาลัยในรูปแบบออนไลน์ทีเนี้ยค่ะสิ่งที่อาจารย์ต้องปริ้นมาให้คณะจริงๆคือแบบฟอร์มบันทึกข้อความและ IF01 เท่านั้นค่ะ พออาจารย์ปริ้นบันทึกข้อความ ก็คือรายการที่1กับแบบฟอร์ม IF01 อาจจะเป็น non intervention หรือ secondary research ก็ได้นะคะ แล้วแต่ประเภทของโครงการ อาจารย์ส่งเอกสารตัวนี้ค่ะ ผ่านทางภาควิชาค่ะ ภาควิชาเนี่ยเขาจะทำการออกเลขหนังสือให้นะคะ แล้วเขาก็จะส่งผ่านธุรการคณะแล้วมาหาทางวิจัย วิจัยจะทำการเสนอเลื่อนผ่านคณบดีให้นะคะ หลังจากที่คณบดีท่านลงนามเรียบร้อยปุ๊บค่ะทางงานวิจัยเนี่ยเราก็จะทำ checklist นะคะ แล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดไฟล์บันทึกข้อความนะคะ แล้วก็ checklist เนี่ยให้กับอาจารย์ทางอีเมล นะคะ แล้วก็เอกสารตัวจริงเราจะคืนเข้าล็อกเกอร์นะคะ กรณีถ้าเกิดเป็นนิสิตเนี่ยนิสิตจะต้องเซ็นเอกสารผ่านจากที่ปรึกษาก่อน ก่อนที่จะไปหาภาควิชานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดในส่วนของการส่งเอกสารของนิสิตก็เหมือนกันค่ะเราก็จะส่งให้นิสิตทางอีเมลเหมือนกันนะคะ หลังจากส่งให้นิสิตและอาจารย์ทางอีเมลเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ถัดไปคือกระบวนการขั้นตอนที่ 4 ซึ่งกระบวนการนี้นักวิจัยต้องทำเองนะคะ ก็คือในการ เอาไฟล์ทั้งหมดที่เราทำอะค่ะ ตั้งชื่อไฟล์ตาม template ที่เขาให้เอาไว้ใน Google Drive ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปใน Google Form ทำการกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องวางลิงก์โฟลเดอร์นั้น แล้วก็กดส่งค่ะ หลังจากนี้ค่ะ step ถัดไปสิ่งที่เราจะได้ค่ะ ประมาณ 2 สัปดาห์ไม่เกินนี้ เราจะได้หนังสือจาก IRB เรื่องของการรับเอกสารเข้าสู่ระบบนะคะ เขาจะออกเลข IRB ให้ ซึ่งเลข IRB นี้ไม่ใช่เลขว่ารับรองนะคะ เป็นเลขแจ้งว่าเขารับเอกสารเราแล้ว ถ้าเกิดเอกสารของเราไม่เรียบร้อย หรือมีปัญหาเขาจะไม่ลงเข้าระบบ เขาจะให้นักวิจัยทำการแก้ไขก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำตรวจสอบความครบถ้วนของข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งไปหามหาวิทยาลัย เพื่อลดระยะเวลาของการตีกลับไปกลับมาแก้ไขนะคะ งานของอาจารย์จะได้เร็วขึ้น แล้วก็หลังจากที่เราส่งไปปุ๊บค่ะสักประมาณ 1 เดือนไม่เกินนี้ อาจารย์จะได้คอมเมนต์จากกรรมการนะคะ ซึ่งคอมเมนต์น่าจะมี 2 แบบ แบบ minor กับ minor comment กับ major comment ตัว minor comment นะคะ เป็นการแก้ไขเล็กน้อยนิดเดียว แก้ไขแบบนี้แบบนี้เรียบร้อยเขารับรองให้เลยนะคะ กับ major comment major comment เนี่ยคือเป็นการแก้ไขแบบ โดนแก้เยอะ หรือ มันมีความสาระสำคัญกับเนื้อหา เราต้องทำบันทึก ชี้แจงแก้ไข แบบฟอร์ม IF00 แล้วก็เอกสารที่แก้ไข ส่งไปให้เขามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่ง จะดูได้ไงว่าเราจะแก้ไขเพื่อรับรองยังไง จะดูจากตรงนี้ค่ะว่า เอกสารแก้ไขเพื่อรับรองต้องทำอะไรบ้าง มันจะวนลูปกัน แบบนี้ค่ะ ถ้าอาจารย์ยังแก้ไขไม่หมด นิสิตยังแก้ไขไม่หมดจะถูกแก้ไขตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะแก้ไขและครบถ้วน ซึ่ง ตัวชี้แจงแก้ไขเดี๋ยวจะมาแนะนำในคลิปถัดไปค่ะ